สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับถอนเงินได้ครั้งละ 100 บาทนะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับไม่เชิญเพื่อนก็สามารถทำการถอนเงินได้นะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet โดยตรงนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตนะครับขั้นตอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยนั่นเองนะครับใครสนใจอยากมีรายได้เสริมนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับครั้งละ 100 บาทนะครับทำได้ทั้ง Android iOS ไม่เชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะสาธิตขั้นตอนวิธีการถอนเงินให้ด้วยนะครับถ้าเราอยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กันด้วยนะก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นกันแล้วเนี่ยก็ยังเล่นยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถไปสมัครตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะส่วนของวิธีการสมัครและก็วิธีการใช้งานต่างๆครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยต้องย้ำต้องบอกกับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับว่าแอปนี้สมัครฟรีเล่นฟรีไม่มีการเติมเงินไม่มีการเสียเงินแน่นอนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับการพนันแน่นอน 100% นะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด3เมนูด้านบนตรงนี้นะครับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติมการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับคุณจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะได้รับรายได้สูงสุดที่ 10,000 คะแนนนะครับต่อการแนะนำเพื่อน1คนรหัสอ้างอิงการแบ่งปันกดตรงนี้ได้เลยการแบ่งปันเนี่ยเราสามารถแบ่งปันไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้นะครับกลุ่มใน Facebook ฟีดข่าว Line Messenger หรือว่าจะเป็น Telegram Instagram นะครับแล้วก็ในส่วนของ X นะครับหรือว่า Twitter เราก็สามารถแชร์ออกไปได้นั่นเองนะครับส่วนรายได้ที่เขาจะให้เราแบ่งเป็น2ข้อดังนี้นะครับข้อแรกเมื่อเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยทำการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบโครงการเนี่ยเขาจะให้เราแค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนที่เขาทำสำเร็จนะครับและเราจะได้รับทีละ100คะแนนจาก 10,000 คะแนนที่เขาจะให้เราทันทีนะให้เราทีละ100ก่อนนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นรายได้ที่เราได้รับมานะครับเราก็กดรับได้เลยโอเคนะครับส่วนรายได้ที่เราได้รับ 10,000 คะแนนตั้งแต่เริ่มต้นจะดูตรงนี้นะครับอันนี้คือรายได้รวมทั้งหมดที่เราแนะนำเพื่อนไปนะก็การเชิญเพื่อนตรงนี้เลยต่อมาการถอนเงินในเมนูที่2นะครับเป็นบัตรกำนัลนะครับบัตรกำนัลเนี่ยก็จะมี Grab นะครับ Lotus TrueMoney แล้วก็ Lazada นะครับก็สามารถเลือกได้เลยถ้าเราจะแลก Truemoney Wallet ก็ดูคะแนนก่อนว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับกดเข้ามาที่ลูกศรนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่อีเมลในการรับเงินนะครับเขาจะไม่ได้ให้เราใส่เบอร์ Wallet นะครับเพราะว่าของรางวัลที่เขาจะให้เราเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เราตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเติมเงินผ่านทางอีเมลนะครับถึงจะได้รับเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับก็ใส่อีเมลลงไปกดซื้อกดบันทึกกดซื้อนะครับแค่นี้เลยนะครับพอเรากดซื้อเสร็จนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อของเราผมได้ทำการซื้อหรือว่าถอนเงินเนี่ย100 บาทในวันที่ 23 เดือน 12 เวลาก็ 15:22 น.อยู่ระหว่างการตรวจสอบนั่นเองนะครับถ้าเราจะทำการแลกอีกนะครับเราก็กดซื้ออีกเหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับอันนี้ครั้งที่2นะครับ200นะเหลืออยู่ที่ 19,000 นะครับก็เก็บสะสมไว้ก่อนได้นะครับนี่คือการแลกเงินรางวัลส่วนเมนูที่3เป็นการตั้งค่าบัญชีในแอปนะไม่มีอะไรนะครับต่อมาการทำเงินเนี่ยก็คือการทำโครงการนะครับตรงนี้แล้วก็การตอบแบบสำรวจตรงนี้เลยนะครับตรงหน้าหลักมีแค่นี้นะครับในการทำคะแนนนะครับก็กดรับโบนัสก่อนเลยนะครับ7คะแนนแล้วก็โครงการ25คะแนนเนี่ยเป็นโครงการที่ทำง่ายที่สุดนะครับโปรดเลือกรูปภาพนะครับการขนส่งทั้ง4รูปนี้ใช่หมดทุกอย่างนะครับกดส่งไปเลยนะครับ25คะแนนโครงการขนส่งอันนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้เป็นรถแข่งนะครับแล้วก็เขียนรถยนต์ได้เลยนะครับรถยนต์แล้วก็กดส่งนะครับแค่นี้นะครับ25คะแนนโครงการขนส่งแล้วก็ถ่ายรูปรถของเราลงไปนะครับจักรยานยนต์จักรยานรถไฟเครื่องบินเรือได้หมดนะครับรถชนิดไหนก็ได้นะครับสกูตเตอร์ก็ยังได้นะครับผมเป็นในส่วนของผลไม้บ้างนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้เป็นชมพู่นะครับแล้วก็เขียนภาษาไทยลงไปเลยชมพู่นะครับเราก็จะได้รับ25คะแนนโครงการผลไม้นะครับเราก็เลือกนะครับแค่นั้นนะครับผมแค่นี้เลยนะครับการทำโครงการเนี่ยง่ายที่สุดนะครับตัวเนี้ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับเสือนะเอ้ยเมื่อกี้มันเป็นสิงโตหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำรูปไม่ผิดนะน่าจะเป็นสิงโตนะเมื่อกี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรได้รับมาแล้ว25คะแนนนะครับแต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มนะครับก็คือการทำแบบสำรวจนะครับ 1,000 9,000 1,000 1,000 นะครับก็สามารถไปทำได้มันได้เงินจริงแน่นอนแต่ว่าจะอยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะใช้ระยะเวลากี่วันในการทำแค่นั้นนะครับความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราสามารถทำได้เลยฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปกันก่อนนะครับผมสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครต้องการดาวน์โหลดเนี่ยพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามด้านซ้ายมือได้เลยนะครับสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet นะครับทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับในคลิปนี้ผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Kokobot นะครับเพื่อนๆน่าจะรู้จักแอปนี้กันอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะใครที่เคยดาวน์โหลดไปเล่นกันแล้วเนี่ยก็ยังเล่นยังทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดนะครับจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถไปสมัครตามคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับมีคลิปสอนไว้ให้เรียบร้อยแล้วในส่วนของวิธีการสมัครและก็วิธีการใช้งานต่ ต่างๆครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็สามารถเข้าใช้งานในส่วนของตัวแอปได้เลยต้องย้ำต้องบอกกับเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะครับว่าแอปนี้สมัครฟรีเล่นฟรีไม่มีการเติมเงินไม่มีการเสียเงินแน่นอนแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องกับการพนันแน่นอน 100% นะครับในส่วนของเมนูเนี่ยมีทั้งหมด3เมนูด้านบนตรงนี้นะครับเมนูแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนในการสร้างรายได้เพิ่มเติมการแนะนำหรือว่าการเชิญเพื่อนไม่มีผลในเรื่องของการถอนเงินนะครับคุณจะทำการแนะนำหรือว่าไม่แนะนำก็ถอนเงินได้ปกติเหมือนเดิมนะครับว่าเราจะได้รับรายได้สูงสุดที่ 10,000 คะแนนนะครับต่อการแนะนำเพื่อน1คนรหัสอ้างอิงการแบ่งปันกดตรงนี้ได้เลยการแบ่งปันเนี่ยเราสามารถแบ่งปันไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้นะครับกลุ่มใน Facebook Feed ข่าว Line Messenger หรือว่าจะเป็น Telegram Instagram นะครับแล้วก็ในส่วนของ X นะครับหรือว่า Twitter เราก็สามารถแชร์ออกไปได้นั่นเองนะครับส่วนรายได้ที่เขาจะให้เราแบ่งเป็น2ข้อดังนี้นะครับข้อแรกเมื่อเพื่อนของเราที่เราแนะนำไปเนี่ยทำการตอบแบบสำรวจหรือว่าตอบโครงการเนี่ยเขาจะให้เราแค่ 10% ของรายได้ของเพื่อนที่เขาทำสำเร็จนะครับและเราจะได้รับทีละ100คะแนนจาก 10,000 คะแนนที่เขาจะให้เราทันทีนะให้เราทีละ100ก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรายได้ที่เราได้รับมานะครับเราก็กดรับได้เลยโอเคนะครับส่วนรายได้ที่เราได้รับ 10,000 คะแนนตั้งแต่เริ่มต้นจะดูตรงนี้นะครับอันนี้คือรายได้รวมทั้งหมดที่เราแนะนำเพื่อนไปนะก็การเชิญเพื่อนตรงนี้เลยต่อมาการถอนเงินในเมนูที่2นะครับเป็นบัตรกำนัลนะครับบัตรกำนัลเนี่ยก็จะมี Grab นะครับ Lotus TrueMoney แล้วก็ Lazada นะครับก็สามารถเลือกได้เลยถ้าเราจะแลก TrueMoney Wallet ก็ดูคะแนนก่อนว่าต้องใช้กี่คะแนนนะครับกดเข้ามาที่ลูกศรนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราใส่อีเมลในการรับเงินนะครับเขาจะไม่ได้ให้เราใส่เบอร์ Wallet นะครับเพราะว่าของรางวัลที่เขาจะให้เราเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลให้เราตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเติมเงินผ่านทางอีเมลนะครับถึงจะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับก็ใส่อีเมลลงไปกดซื้อกดบันทึกกดซื้อนะครับแค่นี้เลยนะครับพอเรากดซื้อเสร็จนะครับมันก็จะเด้งเข้ามาที่ประวัติการซื้อของเราผมได้ทำการซื้อหรือว่าถอนเงินเนี่ย100 บาทในวันที่23 เดือน 12 เวลาก็ 15:22 น.อยู่ระหว่างการตรวจสอบนั่นเองนะครับถ้าเราจะทำการแลกอีกนะครับเราก็กดซื้ออีกเหมือนเดิมนะครับผมนี่ครับอันนี้ครั้งที่2นะครับ200นะเหลืออยู่ที่ 19,000 นะครับก็เก็บสะสมไว้ก่อนได้นะครับนี่คือการแลกเงินรางวัลส่วนเมนูที่3เป็นการตั้งค่าบัญชีในแอปนะไม่มีอะไรนะครับต่อมาการทำเงินเนี่ยก็คือการทำโครงการนะครับตรงนี้แล้วก็การตอบแบบสำรวจตรงนี้เลยนะครับตรงหน้าหลักมีแค่นี้นะครับในการทำคะแนนนะครับก็กดรับโบนัสก่อนเลยนะครับ7คะแนนแล้วก็โครงการ25คะแนนเนี่ยเป็นโครงการที่ทำง่ายที่สุดนะครับโปรดเลือกรูปภาพนะครับการขนส่งทั้ง4รูปนี้ใช่หมดทุกอย่างนะครับกดส่งไปเลยนะครับ25คะแนนโครงการขนส่งอันนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้เป็นรถแข่งนะครับแล้วก็เขียนรถยนต์ได้เลยนะครับรถยนต์แล้วก็กดส่งนะครับแค่นี้นะครับ25คะแนนโครงการขนส่งแล้วก็ถ่ายรูปรถของเราลงไปนะครับจักรยานยนต์จักรยานรถไฟ เครื่องบินเรือได้หมดนะครับรถชนิดไหนก็ได้นะครับสกูตเตอร์ก็ยังได้นะครับผมเป็นในส่วนของผลไม้บ้างนะครับอันนี้มีชื่อว่าอะไรอันนี้เป็นชมพู่นะครับแล้วก็เขียนภาษาไทยลงไปเลยชมพู่นะครับเราก็จะได้รับ25คะแนนโครงการผลไม้นะครับเราก็เลือกนะครับแค่นั้นนะครับผมแค่นี้เลยนะครับการทำโครงการเนี่ยง่ายที่สุดนะครับตัวเนี้ยมีชื่อว่าอะไรแล้วก็พิมพ์ลงไปนะครับเสือนะเอ้ยเมื่อกี้มันเป็นสิงโตหรือเปล่านะครับถ้าจำไม่ผิดถ้าจำรูปไม่ผิดนะน่าจะเป็นสิงโตนะเมื่อกี้นะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรได้รับมาแล้ว25คะแนนนะครับแต่ถ้าเราอยากได้เพิ่มนะครับก็คือการทำแบบสำรวจนะครับ 1,000 9,000 1,000 1,000 นะครับก็สามารถไปทำได้มันได้เงินจริงแน่นอนแต่ว่าจะอยู่ที่เราเองว่าเราเนี่ยจะใช้ระยะเวลากี่วันในการทำแค่นั้นนะครับความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่เราสามารถทำได้เลยฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ